พระเสโทไหลหยดหยาดทวยราษฎร์เห็น ถิ่นลำเค็ญทะดำเนินเผชิญผอง ดินน้ำลมทะดำริอย่างตึกตรอง พระปกครองแผ่ร่มเกล้าเราชาวไทย อาเศียรวาทแทบพระบาทภูมิพล ภูวดลเทียมแผ่นฟ้าที่กว้างใหญ่ กี่สิบปีทะครองราชปราดลือไกล พระจอมชัยที่ข้ารักภักดีองค์ ขอพระองค์มิ่งมหาบารมี พระสุขศรีสมบูรณ์พูนประสงค์ ข้าขอน้อมถวายคำเนื่องจำนง น้อมตนลงเป็นข้าบาททุกชาติไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภาเพ็ญปานะวัฒนพิสุทธิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช และสมาคมศิษย์เก่าพุทธชินราชพยาบาล